ขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่หลายจังหวัดนะคะ ก็มีการนำร่องมอบสินเชื่อตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองค่ะ ที่ห้องศรีพัชรินทร์สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรขออภัยนะคะค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา นายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันพร้อมด้วยนายสมชายพงษ์ประภาผู้อำนวยการสำนักการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดนครราชสีมาและหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ก็ได้มีการ
ได้ร่วมกันมอบสินเชื่อค่ะตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะคะให้กับตัวแทนจากกองทุนหมู่บ้านกองทุนละไม่เกินหนึ่งล้านบาทจำนวนสามสิบหกกองทุนด้วยกันรวมวงเงินสินเชื่อทั้งหมดก็สามสิบหกล้านบาทค่ะ
มอบเงิน ค่ะ แล้วก็รวมไปถึง
ภายใต้มาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับหมู่บ้านของรัฐบาลนะคะตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เห็นชอบมาตรการการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนผู้มีรายได้น้อยสำหรับจังหวัดนครราชสีมานั้นมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่มีคุณสมบัติอยู่ในระดับดีมาก A และระดับ B สามารถขอสินเชื่อได้จำนวน สองพันสิบสอง กองทุนด้วยกันโดยงดดอกเบี้ยสองปีแรกเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจค่ะ ขณะ